สำหรับปีงบประมาณ 2568 นี้ ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์อุบลราชธานี มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับโรงเรียนที่สนใจเข้าร่วมทัศนศึกษา สำหรับแพ็กเกจทัศนศึกษาปีนี้ นักเรียนคนละ 65 บาท คุณครูผู้ปกครองคนละ 110 บาท ค่าบัตรจอดรถ รถบัสคันละ 60 บาท รถตู้คันละ 50 บาท สำหรับราคานี้จะรวมค่าบัตรผ่านประตู ค่าบัตรนั่งรถราง ค่าบัตรกิจกรรมดูโชว์นก ค่ากิจกรรมป้อนอาหารสัตว์ และพิเศษจะได้ฟรีน้ำดื่มคนละ 1 ขวดนะคะ สำหรับโรงเรียนที่สมัครจองเข้าร่วมโครงการแล้ว ในวันที่มามีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. ลงทะเบียนชำระเงิน พร้อมรับใบเสร็จกับเจ้าหน้าที่ที่จุดลงทะเบียน 2. วิทยากร กล่าวต้อนรับ แนะนำสถานที่และข้อปฏิบัติในการเที่ยวชมสวนสัตว์ 3. วิทยากรนำนักเรียนเข้าชมสัตว์ในสวนแสดงต่างๆ 4. วิทยากรนำนักเรียนเข้าชมการแสดงความสามารถสัตว์รอบ 11 นาฬิกาและ 14 นาฬิกา เฉพาะวันพุธถึงวันอาทิตย์ สำหรับโรงเรียนไหนที่ยังไม่ได้สมัครเข้าร่วมแพ็กเกจ สนใจติดต่อจองมาได้ที่เบอร์ 084-831-9311 หรือสมัครผ่านเว็บไซต์ ubonzooprogram.org อย่าลืมสมัครเข้ามาเยอะๆนะคะ น้องๆสัตว์ป่ายังรอทุกคนอยู่ค่ะ
สำหรับใครที่ไม่เคยมานะคะ แนะนำให้มาเลยค่ะ มีแต่สัตว์น่ารักน่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครที่อยากมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ สวนสัตว์อุบลราชธานี มาเที่ยวมาชมสัตว์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ